สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณรู้ก่อนออกเลขเด็ดเลขเด่นเลขมาเลแจกกันฟรีๆให้กันงวดต่องวดค่ะ สูตรจะเป็นสี่สูตรสูตรแรกจะเป็นหลักพันรางวัลที่หนึ่งบวกหลักร้อยรางวัลที่สองหลักสิบรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งหลักพันรางวัลที่สองบวกหลักสิบรางวัลที่สองหลักสิบรางวัลที่สามบวกหลักพันรางวัลที่สามค่ะก็จะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็นห้าสิบสองคูณเจ็ดสิบหกค่ะเท่ากับ สามเก้าห้าสอง ยี่สิบแปดคูณสามสิบหกค่ะเท่ากับหนึ่งศูนย์ศูนย์แปด และหกคูณสี่สิบเก้าเท่ากับศูนย์สองเก้าสี่ค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็นสาม ศูนย์ สี่ ห้า สอง เก้า หนึ่งและแปดค่ะตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น สามบวกศูนย์เท่ากับสาม ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง และเก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้าค่ะ แนวทางเลขเด็ดที่ได้นะคะจะได้เป็นสามเก้าห้าสอง หนึ่งศูนย์ศูนย์แปด ศูนย์สองเก้าสี่ สามศูนย์สี่ห้า แปดห้าแปดเก้า สามเจ็ดหนึ่งเก้า และสามเจ็ดแปดเจ็ดค่ะ ในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่สามรางวัลใหญ่ด้วยกันนั่นคือ สามศูนย์สี่ห้า สามเจ็ดหนึ่งเก้า และสามเจ็ดแปดเจ็ดค่ะ ตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะเอาละค่ะเรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดมาเลยเด่นเลขเด็ดรู้ก่อนออกในงวดที่ ยี่สิบเจ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะก็ทำการจับคู่หน้าคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะก็จะได้เป็น สามสิบเจ็ดคูณสิบเก้า ค่ะเท่ากับ เจ็ดศูนย์สาม หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะ สามสิบเจ็ดคูณแปดสิบเจ็ดค่ะเท่ากับสามสองหนึ่งเก้า สามสิบคูณสี่สิบห้าเท่ากับหนึ่งสามห้าศูนย์ เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็น เจ็ด สามหนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้าและสองค่ะตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็นศูนย์บวกสองเท่ากับสอง ศูนย์บวกสามเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ และห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกค่ะ แนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็น ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สาม สาม สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สาม สี่ หก และสี่ ห้า หก เจ็ดค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มกันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย